สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำข้าวต้มมัดไส้หมู ทำแบบง่ายๆ จะได้ข้าวต้มแบบเหนียวนุ่มไส้อร่อยเข้มข้นเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของข้าวเหนียว และถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ โดยเอาข้าวเหนียวเทใส่อ่างไว้ และจะล้างให้สะอาดเลย ได้แล้วจะใส่น้ำแช่ทิ้งไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ถั่วเขียวเลาะเปลือกก็เทใส่อ่างผสมไว้ และจะล้างให้สะอาดน้ำใสเลย ได้แล้วใส่น้ำสะอาดแช่ทิ้งไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเช่นกันค่ะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของหมูสามชั้น รากผักชีสับ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ซอสฝาเขียว และน้ำมันหอยค่ะ โดยเอาหมูสามชั้นใส่ชามผสมไว้ หมูชิ้นจะหนาประมาณหนึ่งเซนแบบนี้นะคะ และตามด้วยรากผักชีกับกระเทียมสับค่ะ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันหอย และซอสฝาเขียวค่ะ ขยำผสมให้เครื่องปรุงเข้ากันเลย พอน้ำซอสแห้งแล้ว จะใช้แผ่นฟิล์มคลุมแช่เย็นไว้มากกว่าครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ จากนั้นข้าวเหนียวที่แช่ไว้ครบเวลา เอาล้างน้ำทิ้ง สองถึงสาม น้ำ และเทสะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะ ในส่วนของถั่วเขียวเลาะเปลือกที่แช่ไว้ครบเวลา ล้างน้ำทิ้ง สองถึงสาม น้ำ และเทสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ และเอาเทใส่ลังถึงที่ปูผ้าขาวบาง เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วแล้ววนๆให้มีรูไอน้ำขึ้นได้ด้วยนะคะ เอาฉายผ้าขาวบางคลุมไว้ และยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถั่วนึ่งไว้ครบเวลา เอาพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำมันพืช หอมแดงซอย น้ำตาลทราย เกลือป่น และพริกไทยป่นค่ะ โดยจะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยหอมแดงซอย เจียวให้เหลืองหอมเลยนะคะ พอได้ตามที่ต้องการแล้ว เอาถั่วที่นึ่งไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดผัดบีบีสักหน่อยนะคะ และจะปรุงรสด้วยพริกไทยป่น น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ ผัดผัดให้เข้ากันเลย ได้แล้วปิดไฟพักไว้ก่อนนะคะ กวางเจาตอกแช่น้ำไว้ให้อ่อนตัวสักหน่อยค่ะ ในส่วนของใบตองจะเช็ดทำความสะอาด และตากแดดให้ใบนิ่ม หรือลนไฟให้ใบเงาเลยนะคะ และจะตัดความกว้างที่ สิบ นิ้วค่ะ อีกขนาดจะตัดที่ประมาณ เจ็ด นิ้ว ในส่วนของหมูที่แช่ไว้เอาออกมาเตรียมไว้เลยค่ะ และจะใช้ใบตองแผ่นใหญ่แผ่นเล็กวางขวางกันนะคะ ตักข้าวเหนียวที่สะเด็ดน้ำไว้มาวาง ตามด้วยไส้ขนมที่เราผัดไว้ค่ะ และหมูสามชั้น ตามด้วยไส้ขนมที่ผัดไว้ และข้าวเหนียวอีกชั้นค่ะ จับใบตองสองด้านประกบกัน บีบบีบให้ชิดแน่นสักหน่อยและพับปลายลงค่ะ จับตั้งขึ้นและเติมข้าวอีกหน่อยนะคะ จับพับทบขวาซ้ายและพับเก็บปลายลง อีกด้านก็ทำเหมือนกันค่ะ จับพับทบขวาซ้ายและพับเก็บปลายลง ได้ประมาณนี้ค่ะ และใช้ตอกมัดไว้ จับบิดและหมุนหมุนให้แน่นหน่อยค่ะ ทำต่อเลยนะคะ จะใช้ตอกทั้งหมดสามอันนะคะ หมุนหมุนให้แน่นเลย และใช้ปลายขัดเอาไว้ประมาณนี้ค่ะ ตัดแต่งส่วนเกินออกทิ้งสักหน่อย ได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ของกวางทำได้ทั้งหมดเจ็ดมัดแบบนี้เลยนะคะ ตั้งน้ำต้มให้เดือด และเอาขนมลงต้มเลย ใช้ใบตองปิดดันไว้ให้ข้าวต้มจมสักหน่อยค่ะ และจะปล่อยต้มทิ้งไว้แบบนี้จะใช้เป็นไฟกลางต้มที่สองชั่วโมงค่ะ ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาใบตองออกทิ้งได้เลยนะคะ และเอาข้าวต้มขึ้นเลยค่ะ เอาพักไว้ให้เย็นเลย ข้าวต้มเย็นสนิทแล้วมาแกะดูกันค่ะ ได้ห่อแน่นๆอวบๆเลยนะคะ ตัดแบ่งเป็นชิ้นๆอีกหน่อย อืม น่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย